สวัสดีนะครับ วันนี้แสนเชิงสองหมัดนะครับ ขอเสนอ K1 นะครับศึก K1 ระหว่างคมเพชรนะครับ พบกับ Kumura นะครับ masashi นะครับ ชกกันในพิกัด 56 กิโลกรัมนะครับ มาดูกันนะครับ เป็นการโกอินเตอร์ครั้งแรกของคมเพชรนะครับ โชติบางแสนครับ หรือศิษย์สารวัตรเสือนะครับ ชื่อเดิมนะครับ ดูกันเลยครับ เจอหมัดขวาตรงไปทีนึงครับ คมเพชรอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ จับขาลูกนี้ต่อยหมัดนะครับ นี่ครับ การเตือนนิดนึงนะครับ ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับนี่ครับหมัด 1-2 ไปครับคมเพชรต่อยขวาไปครับ คมเพชรนี่ดูเล็กกว่านะครับ มาซาชินี่ก็ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เคยชนะน็อกเพชรพะงันนะครับในยกที่ 1 มาแล้วนะครับ ส่วนคมเพชรก็เป็น ยอดมวยรุ่นเล็กนะครับคว้าแชมป์เวทีมาตรฐานแชมป์ช่อง 7นะครับ แชมป์ประเทศไทยมาหลายเส้นเหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดู ยกที่ 2 ต่อเลยนะครับ นี่ครับอาจจะดูตื่นๆเวทีหน่อยนะครับคมเพชรเป็นการโกอินเตอร์ครั้งแรกนะครับ นี่ครับ พบกับ Kumura นะครับ มาดูกันต่อในยกที่ 2 เลยนะครับ Kumura ก็ดูว่าได้ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ส่วนคมเพชรนี่ก็ ไม่ธรรมดานะครับเคยปะทะยอดมวยรุ่นเดียวกันมาหมดแล้วนะครับ มวยแถวหน้าไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ฉายนะครับ วิวเพชรโกศลนะครับ รณชัยนะครับ เพชรลุ่งนะครับ เพชรสมหมายนะครับ ดูกันต่อเลยครับ ยับโดนยับไปทีหนึ่งครับ เตะขวาไปครับคมเพชร เตะขาไปทีหนึ่งคมเพชร ยับไปครับคมเพชร โดนเตะขาคืนมาครับ ยังไงครับ จังหวะนี้ ต่อยหมัด ยังไม่ได้ออกนะครับ ต่อยขวาตรงไปทีนึงครับคมเพชรนี่ครับต่อยหมัด 1-2 ไปครับ นี่ครับต่อยหมัดแล้วเตะตามยังโดนเฉียวๆอยู่นะครับ ต่อยขวาตรงไปครับคมเพชร ต่อย 1-2 ไปเตะขาตามไม่โดนครับ ต่อยขวาไปอีกครับ ยับไปครับคมเพชร ต่อยขวาตรงไปอีกครับคมเพชรเน้นหมัดนะครับไฟนี้ ดูจะเน้นหมัดมากขึ้นนะครับ ยังไงครับจังหวะนี้ขยับเบียดเข้าไปครับ ต่อยขวาตรงไปทีนึงนะครับ ขวาตรงไปอีกนะครับ ต่อยขวาไปครับคมเพชร จังหวะนี้ยับไปครับ แล้วก็แทงเข่าครับสวยครับลูกนี้ ต่อยขวาไปอีกครับ หมัดขวาตรงนี้ดูเน้นนะครับ แล้วเตะขาล่างไปทีนึงครับ ต่อย 1-2 ไปอีกครับคมเพชร ยับไปครับ ขยับขยับต่อยขวาไปครับ เตะขวาตามไปครับคมเพชร จับขาแล้วต่อยขวาตรงไปครับ นี่ครับกรรมการเตือนนะครับ ห้ามจับขานะครับ มีการตรวจดูนวมอะไรหรือเปล่าครับ นี่ครับ โดนตุ้ยท้องไปทีหนึ่งครับขวาตรงไปครับคมเพชร เตะขาโดนเตะขาไปครับคมเพชร ต่อยหมัด1 2 3เลยนะครับจังหวะนี้ นี่ครับต่อยหมัดแล้วเตะขาตามครับคมเพชร ยังไงครับ ต่อยขวาไปนะครับโดนหมัดขวาขึ้นมาเหมือนกันเตะขาไปครับคมเพชร ต่อยขวาไปครับสวยครับแล้วฉากมาครับคมเพชร ต่อยขวาไปครับคมเพชร เตะขาไปครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งเขานี่ก็ตามสไตล์คิกบ็อกซิ่งนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับ เตะขาไปครับคมเพชรแล้วก็ถอยออกมาครับ ตีหัวเข้าบ้านแล้วนะครับชิงออกอาวุธก่อนแล้วก็ถอยนะครับ เตะขาไปครับคมเพชร ต่อยหมัดมาดึงหลบเจอแข้งขวาครับ ไงครับจังหวะนี้เตะขาไปครับคมเพชร ต่อยขวาตรงไปอีกนะครับ แล้วก็วนออกมาแยบไปครับคมเพชร เตะสูงเราเตะล่างครับ ต่อยขวาตรงไปนะครับออกไม่ออกไม่ออกนะครับต่อยหมัดขวาไปอีกยังค่อมไปนิดนึงครับคมเพชร เตะไปครับ ตัว แยบไปครับคมเพชร ฉากออกมาก่อนนะครับจังหวะนี้ ต่อยหมัดขวาตรงไปครับแล้วก็เตะขาตามไปนะครับหัวล่างครับคมเพชรต่อย1-2ไปอีกครับ หมดยกที่2นะครับยกนี้ก็ดูเรา ออกหมัดเข้าเป้ากว่านะครับ เขายังทำอะไรเราไม่ได้นะครับ มวยคู่นี้กำหนด3ยกนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อในยกที่3เลยนะ มาดูภาพช้าในยกที่2นะครับนี่ครับจังหวะนี้เข่าสวยนะครับ ก็บล็อกหมัดไว้ได้นะครับ แยบโดนเราหน้าหงายเหมือนกันครับแล้วเตะขาไป แยบมานะครับ เนี่ยมาดูกันต่อในยกที่3เลยนะครับยกสุดท้ายนะครับ2ยกก็ยังดูว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ออกอาวุธนี่ไม่มีลูกหนักอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อในยกที่3กันเลยนะครับผม มาครับเริ่มยกที่3แล้วนะครับ ขวาตรงไปครับคมเพชร ต่อยขวาตรงไปอีกนะครับ แยบไปครับ แยบแล้วก็เตะบนไปก็ยัง ไม่จ่านะครับ เตะขาไปครับคมเพชร ต่อยขวาไปก็ติดการ์ดนะครับเขาเตะขามาเราต่อยขวาไปครับ แล้วก็ฉากมาครับคมเพชรเตะขวาไปครับ ยังไงครับจังหวะนี้ เตะขาไปครับคมเพชร ต่อย1-2ไปครับ ก็ฮุกซ้ายไปครับแล้วก็เตะลำตัวนะครับ สวยครับเซตนี้ครับขวาตรงไปอีกครับ ดักต่อยหมัดดีนะครับแยบไปครับคมเพชร เตะลำตัวไปครับขวาเต็มๆนะครับแล้วก็ขวาหมัดขวาตามอีกนะครับสวยครับแล้วก็ฉากมาครับถีบยันไว้ครับคมเพชร ยังไงครับเตะขาไปครับคมเพชร ต่อยหมัด1 2 3นะครับ ต่อยขวาตรงไปครับคมเพชร ขวาตรงไปอีกหมัดนะครับ ขวาตรงไปแต่ยังไม่จ่านะครับเตะขาไปครับ จังหวะนี้ครับระวังครับ ตัดลำตัวมานะครับ ฉากมานะครับคมเพชรแยบไปครับ ต่อยขวาตรงแล้วก็หมุนออกมาครับ ต่อยขวาตรงไปครับคมเพชรเตะขาตามครับ เขาต่อยหมัดก็หลบฉากมาสวยครับจังหวะนี้ ต่อยขวาตรงไปครับ นี่ครับ ต่อยขวาตรงนะครับแล้วก็เตะขาตามมือเราโดนหมัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ขวาตรงทิ่มไปครับคมเพชร แยบไปครับคมเพชร ต่อย1 2นะครับ แยบไปครับคมเพชร เตะขาครับ ต่อยนี่ถูกทรงคิกบ็อกซิ่งนะครับออกหมัดเยอะๆแล้วก็เตะขาตามนะครับคมเพชร แยบไปครับแล้วก็ต่อยขวาตรงไปอีกนะครับแยบแล้วก็หมุนออกมาครับ ฉากออกซ้ายทีขวาทีนะครับเตะขาไปครับคมเพชร อุ้ยฉากมาครับ เตะ ไปที่ท่อนแขนนะครับคมเพชร เตะขาไปครับ ต่อยขวาตรงไปอีกครับ ดึงหลบได้ต่อยขวาตรงไปอีกครับ จับขาแล้วก็ต่อย1 2 3ครับจังหวะนี้ แย็บไปครับคมเพชร ต่อย1 2 3ไปครับสวยครับหมัดนี้ ต่อยขวาฉากมาครับ ยังไงครับ เตะขาไปครับคมเพชร ต่อยขวาไม่โดนนะครับบวกกันจังหวะนี้ ต่อยขวาตรงไปอีก1 2ไปอีกนะครับ โดนเขี่ยขามาเกือบล้มเหมือนกันนะครับต่อยขวาไปแล้วฉากมาคมเพชร ต่อยขวาตรงแล้วฉากมานะครับแย็บไปครับ แย็บ1 2 3นะครับ แล้วก็ดึงหลบนะครับ เนี่ยครับเขาก็มาบวกแล้วครับจังหวะนี้ เตะขาไปครับคมเพชรแล้วฉากมานะครับ คมเพชรนี่ก็ไม่ปะทะด้วยนะครับหมด3ยกนะครับ เดี๋ยวมาดูการชูมือกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
29 赤クムラジャッジオーバー30対29青コンペット。ジャッジ岡田30対29青コンペット。以上の判定2対1をもちまして勝者青コーナー
なんと
コンペット。
いやー、このコンペット強いですよ。まあ、1、2ラウンドはイーブンで、まあ3ラウンド目でちょっと差がついたかなっていう感じしましたね。
そしてまだ俺は戦えるぜとアピールします。なんと K1 初参戦タイのムエタイ六冠王コンペット・シット・サラワット・スワが初参戦で Kumura masashiを判定2対1下しました。クムラザマッチからの凱旋試合、 K1 ネクスト主役の座を狙っていったこの横浜市に判定で敗れています。
でもコンペットはまだ22歳、22ですよね。
はい。
まあこれ外国人がネクストでもいいわけですからね。はい。
おっしゃる通り。
別に日本人がネクストが必要ではないですから。
そうですね。
はい。
まあそういう意味では。
でもまあ、この、まだ22歳なんでね、これから継続的な試合見たいですね、コンペットは。
タイのムエタイ六冠王が日本の K1 で7本目のベルトを狙おうかという発言もありました。
番号29番のタレント、渡辺美奈代様です。
ゆうちゃみさん、もう本当に最後まで集中が途切れなかった試合でしたね。
はい。そうですね、本当、集中もこっちも切れなかったですし、コンペット選手のやっぱりパンチ力っていうのは圧倒されましたね。
本当にこの K1 ワールドグランプリですから、さまざまな選手、どんどん強い選手が入ってきますよね。
そうですね、本当にまだまだみんなね、強豪が。でも本当コンペット、ムエタイ選手。